สวัสดีค่ะ มาพบกันอีกแล้วกับช่องแม่แอ้มชัดๆนะคะทุกคน มื้อนี่เป็นวันอาทิตย์ เหมือนเดิม มาเป็นเด็กเสิร์ฟ มาเป็นเด็กเสิร์ฟตัวน้อยๆนะคะ
ไม่เอา
เด้ออยู่ครัวอิ่มเอ็ม ตอนนี้กำลังมันก็ยังเช้าอยู่ มันยังไม่มีคนสักเท่าไหร่ แม่ครัวก็เลยยังเอ่อเตรียมของกันอยู่นะคะ แต่ก็มีลูกค้าแล้วหนึ่งแพหนึ่งซุ้มนะคะ ทุกคนคุณนะแม่ค่ะ แม่ค่ะกำลังเตรียม
ยังหน่อยแล้วอ่ะ
เด็กเสิร์ฟตัวน้อยๆค่ะ <laughs> อ่าตอนนี้กะแม่ค่ะกะกำลังเตรียมของนะคะ ผู้หนึ่งเขากับหนึ่งเขาเบิ่งกำลังซวยเขาซวยข้าวเหนียวฮ้อนๆฮะ
ตัวใหญ่ก็ดอกไปยังว่ายังว่าเด็กน้อย
อ้าวก็ก็เรามาเป็นเด็กเสิร์ฟอันเบิ่งในบุหรี่ข่อยขนาดเลยแม่ครัวก็เดี๋ยวว่าอีหยังใส่เด็กเสิร์ฟตัวน้อยๆว่าซั่นโตห้าวอีหยังนี่ว่าซั่นติใช่เราเป็นเด็กเสิร์ฟตัวน้อยๆนะคะ ทุกคนวันนี้เรามาเป็นเด็กเสิร์ฟเดี๋ยวจักน้อยนี่ล่ะให้ลูกค้าเพิ่นลงมาหลายๆก่อนเดี๋ยวจะลงไปถ่ายให้เบิ่งว่า ลูกค้าเยอะไหมแล้วก็ตอนนี้น้ำน่ะ มันขึ้นหรือมันลงนะคะ แต่ว่า แต่ว่าครัวเฮาเด้อทุกคนครัวอิ่มเอมแพสีชมพู เพิ่นดึงแพขึ้นมาแล้วสามคู่ ดึงแพขึ้นมาสามคู่เนื่องจากว่าน้ำมันขึ้นแล้วน้ำมันไหลเชี่ยวนะคะ น้ำมันมันขึ้นเยอะแหละ เพราะว่าฝนมันตกด้วย แล้วก็เลยดึงเข้าฝั่งมาเก็บสามสามคู่ ตอนนี้เราก็เหลือแค่ห้าคู่เนาะแต่ก็ยังรับลูกค้าเหมือนเดิมนะคะ ยังเปิดทุกวันเหมือนเดิม โอเค เดี๋ยวเราไปเบิ่งก่อนค่ะว่าไปถามเบิ่งก่อนว่าลูกค้ามื้อนี้ลูกค้าสิหลายบ่เดี๋ยวไปดูกันค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน พอดีเฮาลงมา รับออเดอร์กับลูกค้า มีลูกค้าเข้ามา ลูกค้ามาแต่ไสค่ะ
มาแต่บ้านบากค่ะบ้านนาย่างค่ะ
อ๋อมาแต่บ้านนายางบ้านบากด้วยค่ะ ทุกคน โอเค มารับออเดอร์กับลูกค้าแล้ว พอดีเห็นน้องแอมเดินผ่านแวบๆ <laughs> เห็นน้องแอมเดินผ่านแวบๆนะคะ ทุกคน สวัสดีค่ะ
ค่ะ มาไก่แห้ง
มาไก่แห้งมาแต่ใสค่ะ
มาจากสุรินทร์ค่ะ
อ๋อ มาแต่สุรินทร์
คุณให้พามาเลยได้นี่ทีนี้โรงเรียนมากันจักจังไหน
อ๋อ
แล้วเด็กหน่อยอ้อยมาก
เอาว่าที่สิบ
เล็กหน่อยอ้อยมา
บอก
ไม่ใช่ มันไม่ใช่วันที่สิบนะสุที่วันที่สิบนี่สิบเดือนหน้านี่ยโส มิถุนาเหรอใช่ไม่แน่ใจ
น้องเยอะจนน้องจำไม่ได้
แต่ที่แน่ๆ วันที่ยี่สิบเก้าสุรินทร์นะ
โอเคค่ะ
อีกอีกรูปหนึ่งอีกรูปหนึ่งเอาที่เก๋หาอีกรูปหนึ่งอีกรูปหนึ่ง
โอเค อันนี้จะฝากแม่
ตายแล้วส่งให้คุณที่สมเด็จ คุณที่สมเด็จอยู่ว่าที่นี้ประชุมที่ผมโฟมมา
พอดีเรามารับออเดอร์ก็เลยเห็นน้องแวบๆนะคะลงมาอ๋อน้องลงมาหา
โรงเรียนโรงเรียนนี่กันนี้มาเลยเด็ก
เอ่อ เอฟ ซี
เอาเอากล้องเขาไหมในต้องกล้องเลย
ไม่เข้าเขาดีกว่า
ตอนนี้น้ำมันขึ้นนะคะ ทุกคนน้ำมันขึ้นแล้วน้ำมันก็จะเป็นสีแดงหน่อยๆ แต่ว่ามันเชี่ยวก็เลยได้เอาแพขึ้นมาสามคู่นะ เราก็เอาแพขึ้นสามคู่ นี่เลย น้องแอมก็มาหา เอฟ ซี มาหาแฟนคลับค่ะ ขอบคุณค่ะ
เขิน
ขอบคุณนะคะ
เรื่อง
ขอบคุณค่ะ เชิญค่ะ สวัสดีปูสาดอะไรเพื่อนเนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยวแอมปู
ใช้เลยนะคะ เอ่อ พอดีลูกค้าลงมานะคะ ก็เลยให้น้องปูเสือให้กับลูกค้าเลย
ขอบคุณค่ะ
นะคะอ่ะ
เดี๋ยวเอาขึ้นไปให้นะจ๊ะ
อือฮะ อันนี้ปล่อยเลยค่ะ อันนี้ไป
เอ้าเอีย
เพื่อนที่ถ่ายรูปมันจะได้ดก อ่า เอาบินให้ลูกค้าเลยค่ะ เดี๋ยวลูกค้าจด อันนั้นนะลูกปากกากับอันนั้นนะให้ลูกค้าเลย เพิ่นถาถ่ายรูปอยู่
สวยจังเลย เห็นแต่ในโทรศัพท์โอ้ยสวย
<laughs> เห็นแต่ในโทรศัพท์มันวะค่ะ <laughs> นี่ลูกค้ามาจากบ้านบากมาหนูถ่ายให้ค่ะ
ค่ะค่ะ ทางโทรศัพท์เนี่ยกะ
ขอขอถ่ายภาพภาพหนึ่งได้ไหม
ขืนมันบ่ค่อยมี
แอม ขอถ่ายรูปรูปหนึ่งค่ะ หนึ่งสอง หนึ่งสอง โอเค
เดี๋ยว
อ่ะ หนูถ่ายให้
ติดตามตลอดไปลองเพลงอยู่ใส่โอ้ยงามคักเห็นตัวจริงเอ้าคือ
อืม
<laughs>
อันในโทรศัพท์เลยเบิ่งคือจังคนอ้วนๆเนาะคือจังแก้มใหญ่ๆเนาะ
อวบ
เอออวบ
อวบค่ะ
บัดมาเบิ่งอันนี้คือจังธรรมดา
<laughs> ตอนนี้ก็อ้วนคือกันหนูกำลังลดหุ่นค่ะ
บ่จักปีแล้วก็เจ้า
สิบแปดค่ะ
ขอบคุณค่ะ
โทรศัพท์เขาบ่อยากแจ้งเด้อเด้อ
แจ้งค่ะ แจ้ง
จ้า
หนึ่งสอง เดี๋ยวนะคะเอาอีกเด้อหนึ่งสองพ่อว่าเขาวะ
โอ้ยแล้วแค่พอแล้วว่าถ่ายรูป
ขอบคุณค่ะ
<laughs> ขอบคุณนะคะ
จ้า
กินข้าวให้อร่อยนะคะเบื้องในบินนะเด้อคืนอยู่ <laughs> โอเคค่ะ
มาเดี๋ยวเอาขึ้นให้
ขอบคุณนะคะ เป็นยังไงบ้างคะ วันนี้จะไปไหนทำงานอะไรได้ยินว่าทำงาน
วันนี้จะมาแข่งกัน
วันนี้จะมาแข่งขั้นสูงค่ะ
เพราะว่าวันนี้ที่อยู่ออกค่ะแต่ว่าเราก็ต้องเตรียมตัวไปเรียนพรุ่งนี้เราก็จะไปฟิตเนสด้วย ตารางวันนี้ก็คือตอนเที่ยงถึงบ่ายสามโมงเย็นนะคะน้องเอ็มก็จะมาเรียนยูแกงค่ะมาพบปะลูกค้าแล้วก็สี่โมงเราก็จะไปฟิตเนส
อ่า ได้ยินข่าวว่าเมื่อวานหลังจากฟิตเนสเสร็จไปทำอะไรกันมากับคุณพ่อ
ขับรถจ้ะเราขับรถมาสามวันแล้ว
หัดขับรถมาสามวันแล้วมวนบ่
ที่จริงก็ฮัดไปเรื่อยๆอ่ะอยากขับเก่งนะคะแต่ว่ากลัว
กลัว
สายเบิ้ลเหมือนแม่เลยค่ะเหยียบอย่างเดียว
มวนบ่บัด มวนบ่บัดเนี่ย เหยียบอย่างเดียว
สนุกมากเลย
บ่คิดชีวิต นี่แหละเหตุผลที่คุณแม่ไม่อยากให้น้องหัดขับรถนะคะ กลัวเป็นเหมือนคุณแม่ค่ะ เพราะคุณแม่สายเหยียบ
ใช่
<laughs> ร้อยสามอย่างเดียว
บอฮอกกับคาหกสิบ เราก็เจอกันได้ทั้งวันเลยนะ
นี่ค่ะ น้องเตยรับรับออเดอร์ข้างล่างมาให้ด้วยนะคะอันนี้
อันนี้ก็คือพี่เตย แฝดน้องแอม
อะไรนะ สาวผู้ไทยกับสาวสวยค่ะ เดี๋ยวขอถ่ายรูปหน่อย สาวผู้ไทยกับสาวสวย อันนี้นะ
เขาเจ้าบางที่เขาเจ้ามาถ่ายไอเตยว่าคือแอมมันดิ
คือแบบเอาเอ๋ยหน่องกันเนาะคือ
คิดยังไงมาถ่ายรูป
<laughs> โอเค โอ้ย เด็กเสิร์ฟแล่นเหรอคะทุกคน โอ้ยหอนหอนหอน <laughs> แม่ฟรายแม่ฟราย <laughs> แม่ฟรายทำไมทำอะไรคะ
ถึงแจ็คท้องแล้วค่ะ ก็เลยมานั่งพักมันห่อนค่ะอยู่ข้างบน
กันเลย เนาะหอนอีหลี
ห่อนค่ะ
ร้อนจริง โอเคค่ะทุกคน เฮากา นี่ละ ตอนนี้ลูกค้ากำลังลงแพอยู่ที่สามแพนะ
ตอนเสือ
ก็ไฟ
แม่ฝ้ายครัวอิ่มเอมค่ะ จะไป
เด็กเสิร์ฟตัวเล็กๆ อันนี้เด็กเสิร์ฟตัวเล็กๆอีกหนึ่ง
กินแต่กินแต่ข่าวเบิ้ลมือเบิ้ลเวนะ
เออกินแต่เข่าเบิดมือเบิดเวน
กินน้ำแน่
ทุกคนตอนนี้เฮากะ ขอตัวไปเสิร์ฟอาหารก่อนนะคะ ตอนนี้ลูกค้าเข้ามาสามแพแล้ว เราก็จะไปเสิร์ฟอาหารแล้วนะจะไปทำกับข้าวแล้ว อย่าลืมนะคะ ฝากในเด้อทุกคนค่ะ ครัวอิ่มเอมนะคะ เปิดทุกวันไม่มีวันหยุดข้าราชการ มากันได้ค่ะทุกคน วันหยุดแห่งค่ายดีน้องแอมว่า วันนี้น้องแอมมาเป็นเด็กเสิร์ฟครึ่งวันนะคะ ทุกคนโอเค เขาไปเสิร์ฟก่อนบัดเทอนี่อย่าฝากในเด้อค่ะ อย่าลืมเอ่อเขามาเบิงส่องแม่หลายๆเด้อช่องแม่แอมชัดๆนะคะ ฝากกดแชร์กดไลค์กด subscribe ให้ด้วยนะคะ
เบอร์ท่านหนึ่ง อะไรอยากหัว
บ๊ายบาย